Test test หนึ่งสองสามสี่ อยู่ LasVegas แล้ว ปั๊มชื่อ Wild Wild West ทางออกอยู่ไหน ตอนนี้ยังมีแดดอยู่ เพราะฉะนั้นจะเดินไป Strip แล้วก็หาอะไรกินแถวนั้น แล้วตอนกลางคืนก็นั่ง Uber กลับมา เท่าที่ดูก็ homeless พอประมาณ ค่าจอดสิบห้าเหรียญ ลำโพงใช้ได้ไหม บางทีหูฟังก็ติดไม่ติด ไม่รู้เป็นที่แอปหรือเป็นที่หูฟัง มีเดนนี่ ปั๊มอยู่ข้างโรงแรม มีห้องน้ำให้สิบเหรียญ Excalibur จะมีโชว์ มีโชว์อะไรอ่ะ ไอเขาเรียกอะไรจำไม่ได้ที่ขี่อัศวินขี่ม้าแล้วเอาหอกสวนกันอ่ะ แล้วก็มี Thunder โชว์ผู้ชายเต้นอะไร ก็คือที่นี่นั่นเอง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นโชว์คอนเสิร์ต ตามโรงแรมใหญ่ๆ นั่นก็คงจะเป็นคอปเตอร์พาทัวร์นั่นแหละ ไม่เห็นในกล้องเหรออืมสั่นโคตรไม่ไหวแล้ว เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ยังอยู่แฮะ ของ เอ็ม จี เอ็ม เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เอาเอาโปรเจคเตอร์มาฉายไดโนเสาร์เหรอ หรือยังไงหืมสวนประมาณนี้ ก็จะมีร้าน มีร้านโบลิ่งแฮะ จี เอ็ม จี อ่านี่ จี เอ็ม จี ทรงเป็นยุโรปไม่ใช่สิ โรม จี เอ็ม จี ทำเป็นธีมโรม แล้วก็ทุกที่จะมีพิซซ่า พิซซ่าขาย pretzel ขาย Auntie Anne's นั่นในบาร์ขาย gift shop จี เอ็ม จี มันดูเงียบๆนะ ร้านเล่น virtual ก็เงียบๆ นั้นไปดูนิวยอร์กแล้วขึ้นเหนือดีกว่า ฝั่งนี้มี เอ็น แอนด์ เอ็ม ที่นิวยอร์กนิวยอร์ก แต่งเป็น walking street อันนี้เป็นโซนของกิน ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านพิซซ่า สปาเกตตี้ เบอร์เกอร์ ซึ่ง อ่า แล้วแต่เลย ดีนะเราพอจำทางได้ ทางขึ้น roller coaster อยู่ชั้นสอง ตั้งแต่ บ่ายโมงถึงสามทุ่มมั้ง แต่คิวยาวมาก จะถ่ายรูปไว้แล้วว่ากี่โมงถึงกี่โมง ก็ อย่างนั้นแหละ ทำไมมีตู้คิตตี้ตรงนี้ล่ะ ออกจากนิวยอร์กนิวยอร์ก เดินขึ้นเหนือ จะไปแถวโรงแรมฟลามิงโก้ มีร้านคิตตี้อ่ะ ขายอะไรอ่ะ coffee อ่ะ คาเฟ่ Hello Kitty Cafe ฉันควรทำยังไงกับมันดี นะ อืม เป็นร้านคาเฟ่จริงๆ ขายขนม iced tea hot tea โดนัท เลมอนเนด ขายของ gift shop หรือ อ่า มีตึกโค้กตรงนั้นเป็น เอ็น เอ็ม แล้วก็ Hard Rock อยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ เป็น จี เอ็ม จี นี่เป็น Eatery Do not push ดูดีนะ ขายไวน์ ค็อกเทล เป็น modern modern Italian coffee pistachio ร้านดีนะเนี่ย ทำเค้กดีเชียว จัดสวยด้วย แต่ค่อยวนมา มีอะไรกินตรงนี้ไหมนะ รู้สึกเหมือนสักที่หนึ่งอะ แถวกรุงเทพอะ ทำเป็นทรง coffee shop pizzeria ออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย จากนิวยอร์กนิวยอร์กมา จี เอ็ม จี ตรง food court มีตรงโค้ก มี food court ชั้นบน แต่ก็จะเป็นแบบ Subway Panda Express ไก่ทอด เบอร์เกอร์ food chain ปกติ มี Outback อยู่ตรงโค้กเหมือนกันน่าสนใจ ก็สเต็กกันแหละ แต่ก็กินที่ไหนก็ได้ไหม ไปลองร้านจีนตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะเดินขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ หวังว่าจะถึง ตึกทรัมป์ไหม ทรัมป์ไหมวุกี้ มีครีมด้วย ระหว่างกลางก็จะเป็น food court ขายไก่ทอดเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ พิซซ่า แล้วก็บาร์เหล้า มา LasVegas ต้อง ถือขวด ชานมยาวๆ คลาสสิกสมัย สยาม
ฝั่งโน้นมันน่าเดินนี่เนาะ ข้างๆร้าน Tex-Mex ร้านขายเนื้อสองร้าน ถ้าสนใจก็มากันได้ กินก็จะตลบอบอวนตลบอบอวน เดินเดินไปก็จะยิ้มยิ้มหน่อย ในโรงแรมนี้น่านอน อยู่ตรงเอาเลทพอดี มีปาด้า มีกุชชี่ มี เยอะเลย
เห็นตึกทรงแปลกแล้วอดที่จะเดินไม่ได้นะฮะ Dior Versace Dior ทำสวยเชียว มีสตาร์บัคตรงนู้น เรียบร้อย ลองท้องไปก่อน แล้วก็ไปกินทางเหนือ คนจีนเหรอ จัดดี บาเลนเซีย ดูตรงข้ามกับฝั่งตรงข้ามลึกลับ ฝั่งตรงข้ามนี่ขายเนื้อควันขโมง อันนี้ไม่มีคน ใส่สูท ลมเย็นๆ ที่ช็อปบาเลนเซียกาตรงนี้ ที่ทางรถใช่ไหมโอเค นี่ สตาร์บัคที่ดูสวย เป็นหย่อมหนึ่ง ชาแนลอยู่ข้างล่างหลุยส์ก็อยู่ข้างล่าง คาเทียอยู่ข้างบน มาLasVegasก็ต้อง มาเผาเงินแต่ทำอะไรทำไม่ได้นะฮะ ห้ารอบ มีรถอะไรให้มั่งเนี่ย แลมโบ มีพอส สิบเปอร์เซ็นต์ off ของเกราโด
นี่คือ LasVegas และน้ำพุเบลาจิโอ มาทีไรก็นึกว่าเป็นโรงแรมจีน จัดฮวงจุ้ยหนักมาก เบลาจิโอฮะ กับประตูหมุน feel คนละเรื่องกับข้างนอกนะแต่ตรงกลางก็จัดสวนไม้แบบจีนๆอยู่ดีอะเป็นสวนสี่ฤดูไหม ของเบลาจิโอทำเป็นทรงปราสาทอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนทุก season ถ้าทางนั้นมันไปทางไหนวะทางนั้นทะลุซีซ่า โอเค มาเดินใน เวียนนาปะ เวนิส จำชื่อโรงแรมไม่ได้แก ก็จะมีกอนโดล่า เอ๊ะพลานแล้ว ดับเบิลยู วาย เอ็น เอ็น อ่านว่าอะไร นึกว่าวินแอมมาตลอดเลยเนี่ย ดับเบิลยู วาย เอ็น เอ็น ต้องอ่านว่าวินดิ ใช่ไหม เดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็น Luxury Mall Hola, ¿cómo estás? อ่าไส้ไส้ไส้เป็นไส้เนื้อไส้เนื้อสองแล้วก็ เป็นสเต็กสอง เดี๋ยว จะลองสั่ง ไหล่ไหล่กลับบ้าน หรือยังไงดีนะ ไม่จบที่ร้านไทยมาจบร้านนี้เฮ้ ลองเนื้อก่อน อ่าใช้ Apple Pay ได้ สบาย สองเหรียญเก้าสิบเก้า โอ้ยแค่สเต็กก็พอแล้ว พอ ให้อะโวคาโดหนักมาก คือแบบราคาสามเหรียญอะ ใส่ซอสพริกมาแล้วด้วย มีโค้กแน่ๆ เลยจากเซอร์คัสไม่ใช่สิเลยจากร้านทาโก้ ก็เป็น convention center ก็เปลี่ยวหนักกว่าเดิมแต่ก็มีคนเดินบ้าง ก็เลยไปจากนี้ก็คงไม่กล้าเดินละ เมื่อก่อนเปลี่ยวเปลี่ยวกว่านี้อีกมั้งก่อนตอนอย่างก่อสร้างไม่เสร็จอ่ะ อันนี้ยังเห็นเป็นโครงละ ที่ข้ามยังไง เซอร์คัสเซอร์คัส ดูไม่มีอะไรเลยอะ ข้างในน่าจะมีธีมอะไรสักอย่างมั้งเดินดูหน่อย ไหนๆก็มาถึงแล้วมีโชว์อยู่แล้ว
Circus is proud to present a phenomenal performance of fantastic foot juggling. Please welcome Pepe.
เป็นรถบัส ตรง strip club อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ มีหกชั่วสองชั่วโมงยี่สิบสี่แล้วก็สามวัน เป็นเหมาจ่ายจ่ายเป็นอันนี้ได้แต่ไม่ติดไม่รู้ทำไม แล้วก็อันนี้มีคนให้มาเขาเพิ่งขึ้นแล้วเขาไม่ใช้แล้ว ก็นั่งฟรีไป มาเรามาดูกันว่า เขาบอกว่าไปแค่ตรง Strip ขึ้นเหนือล่องใต้ ก็โอเคนะ คุ้มอยู่ไม่ต้องเดิน เดินอยู่ตั้งวัน คนยังเยอะอยู่เลย แล้วก็ร้านทาโก้ที่กินประจำ
Sands, Fashion Show Mall, Wynn. Transfer for routes Venetian, Palazzo. Please hold on.
เย่ อยู่ปั๊ม Wild Wild West เขามี เขามีโรงแรมเป็นของตัวเอง แล้วก็มีคาสิโนเล็กๆให้ โอ้ย ต้องพกรองเท้าเดินมาแล้วล่ะ อันนี้เอารองเท้าทำงานเดิน มันผิดท่ามั้ง มันไม่ผิดท่า มัน มันโอเวอร์โหลด เราเดินแบบรองเท้าวิ่ง แต่อันนี้เอารองเท้ายืนมาเดิน มันก็เลย กระแทกหนัก หรือเปล่า แต่ตอน ร่างกายฮีทมันไม่รู้สึกเจ็บ ตอนนี้มา cool down ละ เจ็บจี๊ด เหมือนตอนเป็นโรคอ้วน ตอนนี้ก็เป็นอยู่นี่ แต่มันเจ็บไม่เจ็บเข่าเจ็บข้อ อาบน้ำสิบเหรียญค่าจอดสิบห้าเหรียญ อยู่ได้หนึ่งวัน ถึงเที่ยง พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ คงไม่อยู่ต่อเพราะไม่มีอะไรทำแล้ว เรา จัดหนักจัดเต็ม ภายในวันเดียว เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้จะเข้าไป ที่ ฟินิกซ์ แล้วก็นอนตรงนั้น จะได้ซักผ้าง่ายๆ ตอนนี้อากาศ ห้าสิบองศา แต่มีลม เย็นๆ ถึงขั้นหนาว ถ้าหิวก็มีเดนนี่ให้กิน แต่ก็คง ไม่อะ ถ้าหิวหนักกว่านี้ก็ ยังพอมีร้านเปิดเที่ยงคืนสั่ง Uber มากินได้ แถวนี้มัน ยังอยู่ข้าง Strip แค่ข้ามไอ ยี่สิบไป ง่ายๆ เดี๋ยวจะเอา อาบน้ำเสร็จแล้วก็นั่งตัดต่อ คืนนี้ ตัดชนตัดชน ละมั้ง ให้กุญแจมาสองอันเป็นประตูล็อก สองชั้น ห้องน้ำก็ ใช้งาน ได้เลย เรียกว่าถ้าไม่มีคีย์ก็ไม่หมุนใช่ไหม ไม่มีกันให้ด้วยเนาะ อ่า